พร้อมบ่ เอ้า บ่ถืกว่ะ เสียง เอ้ย จะแพ้แล้ว กระสุนจะเบิด กระสุนจะเบิด จะแพ้ อยากให้ถืกบ่ อยากให้ถืกแล่นหนีเด้อเจ้า อยากให้ถืกแล่นหนีเด้ แล่นไล่คนเหรอเว้ย หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หยุด วางอาวุธแล้วมอบตัวซะ เป็นแค่เจ้าหน้าที่จริงๆ นะครับ วางอาวุธลงครับ คุณถูกจับกุมแล้วนะคะ
โอเคครับผม
โอ้ย โห
ศูนย์หมด
เหนื่อย